นี่แหละครับเราจะ โอ้จอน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 จ๋าจอน
โอ้จ้อนจางจ้อน จางจ้อน
เน็ตสุดยอดนะสวัสดีครับ กับบรรยากาศแรงๆนะครับ กับสวัสดีครับคู่นายพันนะครับ วันนี้เราจะจัดเมนูนะฮะ แกงส้ม อึ่งนะครับเนาะ ตามฮีตตามตำรานะครับพอผมเคยกินสักเตือนะครับ กับแกงส้มอึ่ง เดี๋ยวเข้าไปพอด้วยกันนะครับว่า พวกต้อมเนี่ยก็จะทำอย่างไรนะครับ กับไอ้แกงส้มอึ่งนะครับผมไปกัน เราเดินทางมาครับ บ้านกุ๊กต่อมร้านข้าวฟืน ป้าตาร้านข้าวฟืนในตำนาน นะครับ ร้านข้าวฟืนป้าตากับวันนี้เมนูนะครับมาแล้วครับเจอครับกุ๊กต่อม
สวัสดีครับ
นะ นี่ครับผมกุ๊กต่อม เมนูวันนี้ นี่ครับมีเมนูวันนี้นะครับ
แกงอึ่งครับผม
แกงอึ่ง
เดี๋ยวเขาจะซอยเป็นตอนเป็นตอน
ถูกต้อง แกงอึ่งแกงอึ่ง บะเฮิดกุ๊กต้อมทำเลยครับวันนี้ บกวนมือกุ๊กต้อมเพราะว่าทำจ้าง โอ้ยอด <laughs> ขั้นตอนที่ห้องขั้นตอนนะกุ๊กซอยเป็นตอนนะ
กุ๊กครับ ซอยเป็นตอนเป็นตอนครับ
นี่ก็ร้านข้าวฟืนป้าตานะครับแหม ใครๆอาจจะรู้จักนะครับ เพราะว่าแถวนี้ย่านนี้นี่กินแก้บันลงเหมือนกันนะครับกับข้าวฟืนป้าตา นะฮะ
หมดก่อนนะหมดให้มันดีกันเนาะ
โอ้แล้วแต่ อึ่งนี่ อึ่งยางนะครับอึ่งบ้านเฮา สไลด์กุ๊กเกียงมาครับกุ๊กเกียงมากล้ากินอึ่งผมครับนี่กุ๊กเกียงอะ หายไปไหนเห็นหูกุ๊กเกียงก่อน วันนี้ได้อยู่บ้านปะละสวนวิวดีนะ หมดเลยบ่ ว่าได้
เอาก็ทำให้สักตัวสองตัว
เออ
ส่วนผสมครับผม
ไหน
หลักๆถั่วเน่าครับ
เท่าไหร่วะ
หอมขาว กะปิแกงแล้วก็ จักไข่
นี่
ขาดมาได้คือพริกครับ พริกอันนี้ป่นเรียบร้อย
ขาดไม่ได้แต่ผงชูรสก้า
ครับผงชูรสแล้วก็ซุปเปอร์ผงชูรสแถมกำครับ
ทนเอาพอ อันนี้ผมมาครับพอ เอาไว้ยังไง เอาไว้ยังหลวง ไปให้จุกตอมจัดการเนาะ ขอแซ่บๆได้วันนี้นะ แซ่บแน่นอนไหมล่ะ
แน่นอน แซ่บแน่นอน ใส่รสดีใส่ผงชูรสแซ่บแน่นอนครับ ต้องกลัว
ตา มานี่กับข้าวจางกูคนเลย
เอาเผ็ดครับ
โอ้ฟักเพชรกะแซ่บๆว่ะ
พริกบ้านนี้เผ็ด
รับประกันความเผ็ดว่ะพี่บ้านนี่ นะครับอันนี้ก็บ้านป้าตานะครับข้าวฟืนป้าตานะฮะซุ้มข้าวฟืนป้าตา อันนี้เวลาเราจัดเมนูกันตรงนี้นะครับวันนี้ จัดเมนูก่อนเด็ดๆเลย กับตอมอันนี้ผงขาวๆนี่เป็นอันนี้เนอะ
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์ผงชูรส เขาจะบอกว่ารสดีก่อนได้
นั่นแหละครับเขาจะบอกว่ารสดีก็ไม่ได้ ซุปเปอร์ผงชูรสล้ำล้ำอยู่ตรงนี้ โอ้ยบรรยากาศบ้านทุ่ง กับหนุ่มบ้านทุ่งบ้านนา
หม้อตั้งน้ำมันนะครับ ต้องเอาพริกมาคั่วก่อน
เพิ่มความหอมของพริกนะครับ เป็นสูตรเป็นตำรา นี่ ต้องมนน้ำใส่ก่อนนะครับ
ต้องหมุนน้ำใส่ก่อนครับอันได้เดี๋ยวพริกมันไหม้มันจะเหม็น
ต้องมนมีมนน้ำด้วย นี่เทคนิคนิดหน่อยนะครับการคั่วพริกก็ต้องใส่น้ำไปหน่อย เสียดายมีแฟนเลยนะครับเนอะ <laughs> ได้กินจัดล้ำอ่ะ ถึงขนาดนักอ่ะ ป่านนัดเดทนี่อยากกิน
หอม
นั่นแหละหอมป่ะ ไป โอ้หอมแต่เฮ
เน็ตเน็ตเน็ต นี่ครับคั่วสกำ สกำก็เอาน้ำใส่ ส้มปล่อยครับ
ส้มปล่อยส้มปล่อย อะไรครับ
ทาสักกำครับอึ่งมันสุกง่าย
เดี๋ยวเรากินด้วยกันเลยครับลองมาชิม กับบักเก็ตกินกับเตือ กับเมนูนี่ <laughs> เน็ตสุดยอดนะ
ล้ำกับผงชูรสครับ
ครับมันจะมืดหน่อยเนาะนี่ครับ โอ้จ้อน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 ตาจ้อน
โอ้จ้อนจางจ้อน จางจ้อน
เหมาะพอสิท้ายจะเหมาะขนาดเลยครับกับเมนูนี่
มันแจ้งอะนะไป
แกงส้มอึ่ง นะ <laughs> เนเจอร์บ้านเรา ชิมด่วน ไม่ครับ มันฟ้อน อร่อยอ่ะ ฮะจ้า
เหมาะกับวันนั้นป้าก็แกง
ครับ
ห้าตัวนะ
อร่อยครับ จัดวันเด็ดเลยเนี่ยเมนูนี่เนี่ยกำลังกินข้างในเหมือนกันนะครับกับเมนู แกงส้มอึ่งโอ้ยพวกอีนี่ จัดแม่ มันแล้วนี่
แต่ว่าอึ้งนี่น่ากินเหลือกบเขียดกัน กบเขียดนี่เขา
อร่อย
อึ้งตึ่มเขาใส่เขาก็ตึ่มเขา
อีเลยครับ น้ำแต่เหรอ
ลำมันหอม
ตำพริก มันก็จะเหมือนเขาตำ แกงจีนทั่วไป ประมาณนั้น เหมือนเขาแกงไก่
คือมือกุ๊กต้มธรรมดานะครับเนี่ยอร่อยแบบ
จัดดอก
เด็ดเด็ด เอามากุ๊บเป็นยังอีเดอยู่ในเดนี่เนาะ
ครับ เครื่องก็เหมือนเขาแกงแค่กบ เหมือนเขากบแกงกบ แต่นี่เขาใส่ส้มปล่อย มันมีรสส้ม แล้วไม่เห็นอย่างครับ
ทำไปแต่ ลำไปแต่
กำแรกพอยังมันจะนักแต่เอาไปมามันเดี๋ยวนี้สีจะน้อยละ
เอาตัวเนี่ยหมดเลยเนี่ยหมดเลย โอ้โหเขาหนึ่งไม่พอหรอ โอ้โหเนาะ เยี่ยม สุดยอดครับ
พี่ไว้ว่าคน
ทำกับผงชูรสครับ
บนดอยนี่เปิ่นเอานี่ว่ะห่อนึ่งว่ะไอ้
อึ้งนะครับ
ห่อนึ่งว่ะ
ลองนึ่งในตัว
ว่ะ พี่ไว้ว่านะพอเขาเอามาเตะห่อนึ่งเขานะเอาอึ่งหนังปอกงอกแล้วก็เอานี่พริกติดเนี่ยเองเนี่ยเอง เอาไว้ว่านะ
น้ำมันไหล
มีอยู่พอหมดเตอะน้ำ
อึ่งมันขาวเนี่ยได้กินหมดแล้ว
น้ำไหลน้ำไหล
ไอ้พันเคยกินคั่วแค่ก็ เนี่ย หลาบโคตรแค่
พวกเค้กออกมากินแล้วครับ
ล้ำ
พอครับน้ำ ยินหมดแล้วครับนี่
เด็ดแต่
เหลือกับส้มปล่อยครับ
เด็ดแต่อร่อยแต่ล้ำแต่ครับ นี่ครับเมนูนี้ เอาไปลองจับไปดีเลยครับเอาไปลองได้เลยครับกับสำหรับ
จัดว่าเด็ด
ยาดามายาลูกสวยนะครับนี่นะแต่อร่อยไม่ได้ของกินนะครับเนาะขอซัดเลี้ยงลูก
ง่ายๆครับไม่ยากครับ ของกินเมืองเมืองครับ
เด็ด
ตามพริกแกงเมืองเมืองนะครับ
นี่ครับอร่อย คลิปนี้ก็ เสียรถนะครับเดี๋ยวรอกำเนี่ย คลิปนี้ก็ขอตัวอีกก่อนนะครับเนาะป้ากันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับครับสวัสดีครับครัวในฟันนะครับเนาะคลิปต่อไปจะเป็นยัง จะไปสว่าหากินยังตั้งใดก็ว่าจะไปโค้งกับเข้าอย่างใดนะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กับสวัสดีครับครัวในฟันด้วยครับผมครับคลิปนี้ขอตัวครับบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครั บ